สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับเพจอสังหาเมืองคอนหรือว่าอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ช่อง YouTube นะครับนายหน้าเมืองคอนแฟมิลี่นะครับ วันนี้เรามาอยู่ตรง หมู่บ้านปิ่นทองนครนะครับติดถนนอ้อมค่ายนะครับ เราพามาชมที่ดินนะครับที่ดินแปลงจัดสรรนะครับ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันเลยนะครับ ด้านหน้าโครงการนะครับมีเป็นในส่วนของอาคารพาณิชย์นะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเดินเข้าไปนะครับในโครงการ โครงการของเรานะครับมีกล้องวงจรปิดด้วยนะครับ ในเบื้องต้นตอนนี้มีทั้งหมด6จุดนะครับ นี่ครับกล้องวงจรปิด ถนนในโครงการนะครับกว้าง12เมตรนะครับ เข้ามาโครงการนะครับก็จะมีบ้านอยู่แล้วนะครับ ที่เป็นการก่อสร้างเดิมของโครงการนะครับเป็นบ้านแฝดนะครับ4ยูนิต ส่วนด้านฝาของเรานะครับ มันมีทั้งหมด4แปลงนะครับตอนนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ โอนกรรมสิทธิ์เรียบร้อยแล้ว เจ้าของทำเป็นรั้วคาร์บอยนะครับ โอเคเดี๋ยว จะพาไปดูในส่วนของที่ดินที่จะ นำเสนอนะครับ โอเคนะครับ ถัดจากรั้วคาร์บอยมานะครับ เราจะเห็นป้ายนะครับติดหน้าที่ดินนะครับ เป็น B29 นะครับ โซนนี้ เรียงไป จนสุดนะครับจนถึง B38 นะครับ ก็มีขายทั้งหมดนะครับ เสาไฟฟ้าลงไว้ เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น B11 ถึง B24 ช่วงนี้ หญ้าจะขึ้นรกหน่อยนะครับเดี๋ยว ทางโครงการทำรั้ว กั้นรั้วเสร็จก็จะมีการเกลี่ยพื้นที่อีกครั้งนะครับ นี่รถนะครับรถเตรียม ทำในส่วนของรั้วนะครับ มาดูในส่วนของ B29 นะครับเดี๋ยวที่ผมจะ นำเสนอนะครับ ความกว้างของ B29 เนี่ย15 เมตร 15 เมตรนะครับ ลึกประมาณ17 เมตรครึ่งนะครับโดยประมาณ นะครับ แปลงนี้เสนอขายอยู่ที่ราคา1,400,000เศษๆนะครับผม 1,400,000เศษๆนะครับ อันนี้ผมถ่ายให้ดูบรรยากาศกว้างๆนะครับ ก็ยังถือว่าเป็น แปลงที่ดินที่ยังอยู่ใกล้กับ ต้นซอยนะครับถืออยู่ต้นซอย นี่ครับถนนทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มีเสาไฟฟ้า หากท่านไหนสนใจนะครับ ขับรถเข้ามาชมในโครงการได้เลยนะครับ มาดูในส่วนของผัง ข้างในมีป้ายบอกนะครับ มาชมในส่วน รายละเอียดของพื้นที่ได้เลยนะครับของแต่ละแปลง ยังไงก็ฝากที่ดิน ในโครงการด้วยนะครับผม สนใจติดต่อก็ตามเบอร์โทรนะครับ 0866065874 นะครับ หรือ ID Line ก็ตามเบอร์โทรเลยนะครับไม่มีขีดนะครับ หรือจะเป็น QR Code ก็ได้นะครับตามนี้เลย มาดูในส่วนของรั้วนิดนึงนะครับ รั้วนะครับเสาเข็มเนี่ยลึก7 เมตรเลยนะครับ และก็จะมีในส่วนของแผ่นพื้น กั้นดินสไลด์ด้วยนะครับ เรียง ซ้อนกันประมาณ รู้สึกจะเป็น3แผ่นนะครับ ลึกลงไปประมาณเมตร40นี่ตามแนวเลยครับ ที่เหลือก็น่าจะเตรียม ลงอิฐนะครับลงอิฐ บรรยากาศโดยทั่วๆไปนะครับ โอเคนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมชื่อดิวนะครับเป็นนายหน้าดูแลโครงการ จัดสรรที่ดินของหมู่บ้านปิ่นทองนครนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ